เปิดประวัติแม่ทุมปทุมวดี อาลัยดาวค้างฟ้า จากนักร้องสู่ดารามากฝีมือ วงการบันเทิงต้องสุดเศร้าอีกแล้วครับ หลังทราบข่าวการสูญเสียบุคคลสำคัญ อย่างแม่ทุมปทุมวดีภรรยาของพ่อรองเค้ามูลคดีครับ ที่ป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ มีภาวะจำอะไรไม่ได้ และเป็นโรค เอ แอล เอส โดยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตลอดช่วงเวลา แปด ปี โดยแม่ทุมนะครับจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ เจ็ด กันยายน ที่โรงพยาบาลในวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งทางครอบครัวนะครับเตรียมทำพิธีรดน้ำศพที่วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซอยวัชรพล สำหรับแม่ทุมปทุมวดีนะครับเริ่มต้นในวงการบันเทิง ด้วยการเป็นนักร้อง ก่อนที่จะสมรสกับพ่อรองเค้ามูลคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า โดยลูกสาวคือยุ้ย ปัทมวรรณ เค้ามูลคดี และลูกบุญธรรมอีกสองคน ก่อนจะหันมารับงานแสดงละคร และภาพยนตร์เพียงอย่างเดียว กระทั่งได้เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ และผลิตละครเรื่องยอดคุณลูก คนอยู่วัด และพระดอกประดู่ให้ช่องสามและช่องห้า ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับแม่ทุมมีอาการป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ ทำให้ร่างกายนั้นผ่ายผอมและเข้ารับการรักษาจนอาการดีขึ้น กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็กลับมาป่วยด้วยโรคเดิมอีก และมีภาวะจำอะไรไม่ได้เลย และเป็นโรค เอ แอล เอส รักษาตัวอยู่นานกว่า แปด ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตลงกลางดึกครับเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับกับครอบครัวเค้ามูลคดีกันด้วย อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ